ตัวเองนะ วันนี้มาแบบ AT นะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิวซอหรือ JP นะฮะ ไม่ได้ JP ไม่นานเนาะไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวนั้นแล้ว ก็ซอนะ มาบอกก็วันนี้จะมารีวิว2ตัวนะฮะซอกับ Dawn วันนี้ก็มาเริ่มที่ซอก่อนเลย วิธีสอนการทำก่อนทั้งซอก่อน Dawn กันฮะ วิธีการทำซอทุกคนต้อง หา สตาร์แม่น้ำปกติสตาร์น้ำภาค3ก่อนนะหลังจากนั้นทุกคนก็ไปฆ่าดีโอ หลังจากนั้นจะมีกีซัดโผล่มาข้างหลังเรา มันจะให้ quest เรา หลังจากนั้นเราทำ quest เสร็จเราก็ต้องแล้วเราก็ให้ทุกคนหาสมุด Dawn งั้นทุกคนก็เอาไว้ตรงช่องนี้นะ แล้วก็ไปฆ่าดิ แล้วก็สตาร์แม่น้ำปกติไปฆ่าดีโอ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ตัวนี้มานะ ได้ซอมา ก็สมุดที่หาสมุดทำ Dawn นะ ไอ้สมุดเล่มนั้นนะเทียออฟอะไรแหละ ก็ส่วน Dawn ก็นะฮะ ก็ หาสมุดเล่มนั้น สมุด ที่เอาไว้ทำ Dawn นะ เล่มนั้นคืออะไรไม่เข้าใจไม่เจาะจง <laughs> ก็หลังจากเรามีสมุดเราก็ไปคุยกับ พี่เป็ดตรงนั้นเลยนะ เขาจะให้ quest เรามา แล้วก็ หลังจากทำ quest เสร็จเราก็ไปดึงดาบตรงภูเขานั่นเลยนะ จะมีดาบปักอยู่ ไม่หลังจากเอ้ยเอาใหม่ หลังจากเราทำ quest เสร็จแล้วก็ไปคุยกับเป็ดก็ เป็ดก็จะให้เราดึงดาบได้นะ ก็เราจะได้ Dawn มา ก็มารีวิวที่ซอก่อนนะเมื่อกี้เป็น teleport barrier อะไร ศัตรูที่อยู่ในองศาเมาส์เราหรือยังไงก็หรือถ้าเราเล็งเมาส์ที่ศัตรูมันจะ warp ไปตรงนั้นนะอย่างเช่นองศานี้ เดี๋ยวผมลองแยก dummy อยู่สองตัวใกล้ๆหน่อยนะไป อันนี้คืออานะเป็นการชาร์จหมัด เป็นการชาร์จหมัดสักแป๊บแล้วก็ปล่อยไปนะ damage 56.5 ลองเอา dummy กันแบบปล่อยไป มันติดกันเลยเว้ยฮัลโหล ว่าถ้าผมอ่านองศา เมาส์งี้มันจะไปยังไง แล้วถ้าผมอ่านองศาเมาส์งี้ล่ะ ก็ตามที่ผมไปก็มันจะไปตามองศาเมาส์ที่ศัตรูในองศาเมาส์นะฮะ มันจะอยู่ตามองศาเมาส์ในเกมเลย ส่วนที่ skill T เป็น skill ที่ น่ารำคาญนะ คนเจอซอส่วนมากจะรำคาญ skill T เพราะมันจะผลักตอนอยู่เวลาอะไรอย่างนี้ ก็เป็น nuclear fusion นะเป็นการ เสกบอลเป็นการเรียกบอลผลักไปข้างหน้านะ จะดูศัตรูที่อยู่ในองศาหรือระยะนั้นนะ จะดูศัตรูเข้ามาในบอลเลย ต่อมาเป็นที่ skill F เป็น skill ท้ายของตัวนี้แล้วนะ เป็น ซอสตาร์เป็นถ้าให้สามารถชาร์จได้สามรูปแบบสามขั้นนะ ขั้นแรกจะวงแค่นี้ ขั้นแรกจะไม่มากเต็มส่วนมากคนจะใช้แค่นี้นะ คนก็ไม่ชาร์จเต็มกันเพราะส่วนมากมันจะบล็อกได้ ส่วนมากเขาจะบล็อกได้กันเพราะ skill F สามารถบล็อกได้นะ ส่วน skill R มันจะ guard break ถ้าเป็นคนปกติจะกลายเป็นนะลองแล้ว <laughs> ลองแล้ว ต่อมาเป็นลองขั้น2ดูนะ
くたばってんじゃねえ。かわいそう。
ขั้น2ก็อันนี้เลยส่วนก็เราคุดาไปก็พูดไปเรื่อยๆนะฮะก็ พูดถึงที่จริงผมอัดไฟล์คลิปไปหลายคลิปแล้วแต่ส่วนมากก็เละเป็นท่า <laughs> ไฟล์เสียเรียบร้อยทุกอันเลยก็เลยคลิปนี้ถ้าคลิปนี้เสียจะงองแงมาก <laughs> จะงองแงมาก ก็รอไฟล์หลบไปแล้วต่อมาก็เป็นขั้น3ขั้นชาร์จเต็มนะ
くたばってんじゃねえ。かわいそう。
นี่เลยระยะจะกว้างมานี้เลย ศัตรูที่อยู่ในรัศมีทรงรูปดาวทั้งหมดทรง จะเป็นวงกลมถ้ากลางวงกลมตรงรูปดาวก็จะอยู่ในวงกลมตรงรูปดาวหมดเลยนะก็จะโดนหมดเลย ก็ต่อไปก็รีวิว Dawn เลยนะ ก็มาที่ skill Q ก่อนเลยนะเป็น counter attack skill นี้ไม่สมควรเลยว่า counter attack เท่าไหร่เพราะมัน นะชื่อ skill counter strike counter คือการสวนการโจมตีใช่ปะล่ะแต่ลองไปโดน barrier อะไรไม่สวนฮะโดนตีอย่างเดียว ก็พูดไปเลยแหละก็ skill มานี้นะ ตามไปรวมมา 25.5 นะฮะต่อมาเป็น skill E Flame Strike สามารถกด3ได้3ทีนะ damage รวมมา34ต่อมาที่ skill R นะ skill R ทุกคนต้อง เล็งเมาส์ที่ศัตรูนะไม่สามารถทำเหมือนสองกิโล <laughs> ก็เล็งเมาส์ที่ศัตรูนะก็จะการพุ่งเข้าไปตี30 damage นะต่อมาไปที่ skill T เป็น Phoenix เป็นท่าระยะไกลนะ เป็นจะชาร์จ จะเป็นการนับที่หนึ่งแล้วก็ปล่อย Phoenix ออกไปนะฮะ ก็ท่านี้ก็ระยะไกลเป็นระยะไกลมากนะ ก็ damage เผา damage ที่โดนกับเผาก็รวมเป็น50 damage นะฮะ ก็ นั่นนักกี้เลยต่อมาเป็นเอา skill G ก่อนค่อย F นะ F เป็นการ enchant หรือการเปิดโหมดนะฮะ skill G มันจะตาม cursor เมาส์ของเรา อย่างเช่นผมเล็งไปตรงนี้ เนี่ยมันจะการก็เราลงมาจะการปักดาบโยนดาบลงมาแล้วเราก็พุ่งลงมานะฮะ เนี่ยแล้วก็ไม่มอง damage อ่ะ มาก็ก่อนกูดาวซิก็มาที่ skill B ก่อนเลยนะ B จะเป็นการปาดด้านแล้วก็พุ่งแป๊บ มาที่ skill G นะเอาใหม่ตามมันจะตาม cursor เมาส์เรา damage มา65นะฮะ สมา skill ใหม่ F จะเป็นการปาด้านแล้วก็จะทำ damage เหมือนการตัดผ่านอะไรงี้มั้งฮะเพราะมันเหมาะมันไม่ออก action ให้ถูกออก action งงๆอยู่ฮะต่อมาที่ skill เป็นการเปิดโหมดจะ buff damage ทุก skill เลยนะ แล้วจะมีเสียงเพลงเล็กน้อย ก็ การรีวิว Stand 2ตัวนี้ก็มีเท่านี้นะในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับซายุรานะฮะบ๊ายบาย